สวัสดีค่ะทุกคน ผมพาทุกคนมาเก็บผักผักบุ้งค่ะ เดี๋ยวจะให้พาทุกคนชมก่อนนะคะ นี่ค่ะ ผักบุ้งที่ผมได้ทำการปลูกไว้นะคะ เพื่อเป็นการกรองน้ำ นี่ค่ะในอันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูไกลๆ นี่ค่ะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนระบาย โซนกรองน้ำ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันนะคะ ก็คือโซนนี้จะเป็นเครื่องกรองน้ำ เราก็จะปลูกไม้ไว้ชั้นบน ปลูกต้นไม้เพื่อให้รากเขา เอ่อ คลุมตรงหินนี่นะคะ มันเหมือนกับการกรองน้ำที่เวลาเรียนหนังสือที่เมืองไทยนะคะ เหมือนกับเอาก้อนกรวด เอาถ่าน เอาอะไรจะประมาณนี้แหละค่ะ ชั้นแรกนี่จะเป็นหิน หินภูเขาไฟ แล้วก็ชั้นที่สองก็จะเป็น ก็จะเป็นหินอันนี้ค่ะ ส่วนชั้นบนสุดก็จะเป็นต้นไม้ นี่คือการกรองน้ำในสระที่บำบัดด้วยธรรมชาตินะคะ ส่วนบุ๋มก็คือเราก็ดัดแปลงมาจาก ดัดแปลงมาจากปลูกต้นหญ้าอย่างนี้นะคะ เราก็เอาผักบุ้งมาลงค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็คือที่บุ๋มเอามาลงตอนนี้มีผักบุ้งนา แล้วก็มีผักบุ้งนี่นะคะ ผักบุ้งจีนนะคะ ผักบุ้งอะไร แล้วก็มีผักบุ้งแก้วเพิ่งเอามาจากเพื่อนก็กำลังงาม นี่ค่ะ ก็ปีนี้ก็คือเป็นการทดลองนะคะว่าตกหน้าหนาวมาแล้วเขาจะอยู่กับเราไหม หรือว่าเขาจะตาย ผักบุ้งนานะคะ ส่วนผักบุ้งแก้วนี่หนาวเขาก็ไปแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็มาเก็บกันเลยค่ะ นี่คือเป็นการทดลองครั้งแรกนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าผักบุ้งนานี่หนาวมาแล้วเขายังอยู่อย่างนี้ ผมก็จะรื้อต้นไม้ หรือต้นหญ้าอันนี้ออกนะคะ พอปลูกแล้วเราก็กินไม่ได้ ดอกเขาก็มีให้แค่ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ ส่วนผักบุ้งนานี่นะคะ เขาก็แตกกอเยอะมาก แล้วเขาก็เลื้อยไปตามพื้นเนี่ยค่ะ เลื้อยไปตามพื้น แล้วเขาก็แตกแขนง แตกกอนี่ค่ะ ใหญ่มาก มาเก็บกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูลักษณะที่ว่าผักบุ้งนาเขา แตกยอดนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะคลืบคลานไปเรื่อยๆ นี่ ส่วนอันนี้เวลาเขาเลื้อยไปที่ไหนเรื่อยๆ เขาก็จะ ช่วงตามแขนงเขาอย่างเงี้ยตามเขาเรียกไงตามข้อเหรอคะ เขาก็จะออกยอด นี่ค่ะ ถือว่าเป็นการ ทดลองที่ สุดยอด นี่ค่ะ ผักบุ้ง นี่นะคะ นี่ค่ะ การเก็บก็ดูการเด็ดเขากรอบมากค่ะ กรอบหวาน นี่ค่ะ เพราะว่าในแต่ละกระถาง นี่นะคะ ที่บุ๋มปลูกใส่กระถางอย่างนี้ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเขาหนาวจัดๆแล้วดูท่าต้นเขาไม่ดีบุ๋มก็จะดึงขึ้นทั้งกระถางเนี่ยนะคะ เราไปก็ไปเก็บไว้ในบ้านเรือนกระจกนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ให้เขาตายแล้วก็เลี้ยงไว้แล้วก็ หน้าฝนปีหน้าเราก็เอามาลงอีกเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ แต่ปีนี้ก็คือจะทดลองว่าไอ้ตัวที่คลืบคลาน ที่อยู่ในสระอยู่แล้วที่เขาคลืบคลานไปอย่างเงี้ยผมก็จะปล่อยเขาไว้ในสระเลย ดูสิคะว่าเขาจะตายไหม นี่ค่ะ ไปเก็บกันต่อเลยค่ะ นี่นะคะ เพราะว่าในทุกกระถางนี่ผมไม่ปลูกแค่ผักบุ้งจีนนะคะ ผมจะแซมผักบุ้งนาไว้ทุกกระถาง เพราะว่าผักบุ้งนาเขาจะทน อันนี้ก็คือผักบุ้งจีน นี่นะคะ นี่ค่ะทุกคน ใหญ่มาก ยิ่งเก็บยิ่งแตกค่ะ แต่เสียดายที่หนาวจะมาเยือนแล้ว นี่ค่ะ คิดว่าเขาอยู่ได้อีกประมาณถึงสิ้นเดือนนี้เขาก็คงจะ เริ่มแล้วฤดูใบไม้ร่วงเริ่มมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใช้ เด็ดเลย นี่นะคะ นี่ เราก็จะไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะวันนี้ โอ้ นี่นะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ผักบุ้งนาเขาก็จะเป็นเครือนะคะ เราก็เก็บเขา นี่ค่ะ นี่เป็นผักบุ้งแก้วแบบ เยอะมากค่ะ นี่ เราก็จะมาเก็บตรงนี้อีกนะคะ เก็บอีกนิดนึงค่ะ เราก็คือเอาแค่พอกินก็พอนะคะ โอ้ อันนี้ก็พอกินแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ